ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องไทยอีสานบ้านเฮาทุกคนนะครับเด้อ มื้อนี้ลุงโบกับพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งการยกสะดุ้งพี่น้อง อยู่ลำน้ำเชิญพี่ละครับ พิกัดอยู่บ้านเราพี่น้อง บ้านเราอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นพี่น้องเอ้า มาเบิ่งกันว่าเป็นไดปลาก็ได้กันบ่ว่าซั่นว่า หลาย คนหลายปั่นมาเอาบุญว่าซั่นเอ้าเบิ่งพี่น้องเอ้ยเอาหลายบ่หลายครับเอาเบิ่งกันเรื่อยๆครับ เวลาครับอันนี้ยกสะดุ้งนี่พี่น้องเอ้ยเวลาครับ เวลาครับโอ้ยคักเอา เบิ่งแนวนี้บาง น้ำแนวว่าซั่นว่า เอาเสียงไหนใดบ่ป่าว่าซั่นเอานี่แหละครับ หาอยู่หากินพี่น้อง สุดยอดครับสุดยอด เวลาครับ พี่น้อง เป็นจังไดได้กันมาว่าซั่นว่าเอาเบิ่งครับ เวลาครับ อันนี้หากินปลาธรรมชาติที่พี่น้องเพราะมันปลาที่แบบว่าไปเสียค่าบัตรลงเมื่อพี่น้องเด้อ นี่นะครับปลาอยู่ลำน้ำเชิญ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาขาวสอยแหละครับเบิ่งว่าได้บ่ว่าซั่นว่าเบิ่งกัน ยาวๆแล้วพี่น้องเด้อในคลิปนี้ครับผม ว่าเป็นจังไดโอ้ยคลิปนี้ จังหวะนี้เป็นจังใดว่าซั่นว่าเอ้า สุดยอดครับสุดยอดเอาเป็นจังหวะต่อไปพี่น้อง มาบ่ เอ้าฟ้าวพี่น้องทั้งคุณฟ้าวครับเขาดังพี่เป็นจังใดเอ้า เบิ่งกันครับผม มาบ่ว่าซั่นว่า เอ้าเบิ่งกันเรื่อยๆครับลุ้นกันเรื่อยๆพี่น้อง ทางแม่เสือแดงเป็นใดมาบ่ว่าซั่นว่า อ้าวยังว่างเปล่าพี่น้อง ทางคุณเป็นใดทั้งติดหน้าประตูระบายน้ำทั้งคุณเป็นใด เต้นออกกับพองพี่น้องเอ้ยพุ่นละครับอ้าวพอได้อยู่ได้กินครับผมพอได้เก็บอยู่ว่าซั่นว่า ขันร่วมอันตัวติดตาสรุงน้ำว่าซั่นพุ่นละครับ ทั้งพี่เป็นใดได้บ่ว่าซั่นว่าทั้งพี่ก็ได้ครับอ้าว สะดุ้งพี่เป็นใดมาวะ สะดุ้งพี่ก็ได้คือเก่านั่นล่ะพี่น้อง ได้หลายพี่น้องได้หลายครับอ้าวพุ่นละครับ สอนครับสอนโอ้ยคักเลยครับอ้าวบ่คักหรอกครับ นี่แหละพี่น้องการทำมาหากินของอีสานบ้านเฮา โดนๆก็ได้มาพอกันเทื่อนึงครับผม พุ่นละครับมาไกลอีหลีบางคนก็มาตั้งแต่พุ่นละครับสุรินทร์พุ่นละพี่น้อง บางคนก็มาตั้งแต่ชัยภูมิบางคนก็ขอนแก่นทางหนองบัวลำพูจังหวัดเลยก็มาครับผมนครพนมก็มาพี่น้องถามไปถามมาก็เลยโอ้ยบ่มันอยู่ไกลๆครับผมเอ้าทั้งบุญเป็นไหนได้บ่ ได้บ่ทั้งบุญกับพ่อได้พี่น้องเอ้ยเป็นแถวเป็นแนวพี่น้อง เอามาทั้งพี่ได้บ่ทั้งพี่เอายกเบิ่ง อ้าวพ่อได้ครับผมป่าธรรมชาติพี่น้องเอ้า ทั้งพี่ได้บ่ทั้งพี่ได้บ่ ได้บ่มาบ่มาบ่ อ้าวว่างเปล่าพี่น้องอ้าวมีว่างเปล่านำครับผม แต่ว่าก็ได้กันเรื่อยๆครับผม แล้วแต่ว่า สิยกถือจังหวะปลามาเป็นหมู่บ่ว่าซั่น คันปลามาเป็นหมู่ก็ได้เป็นหมู่ดิพี่น้อง ปลาบ่มาตัวเดียวก็ได้ตัวเดียวครับผม บางเทียบมากครับ มาเท่าไรก็ได้เท่านั้นล่ะครับ บางเทียบบ่มากก็บ่ได้นะครับเอ้านะครับ สงสัยอีแม่ผู้นั้นก็สิเมื่อยตัวแล้วพี่น้อง เริ่มเศร้าเมียแล้วล่ะครับ <laughs> พักเลยพี่น้องเอ้ยสุดยอดครับผมเอ้าเป็นไหนทั้งคุณมาบ่ เอ้ายกเบิ้งยกเบิ้ง เอ้าได้เยอะครับหนึ่งตัวว่าซั่นว่าเอ้าทั้งพี่เป็นไหนทั้งพี่ โอ้ยเต้นแซวซาเลยครับป่าเอ้ามา ทั้งพี่เป็นไหนมาบ่ เอ้า ทั้งพี่เป็นไหนโอ้ยทั้งพี่กะกากซากคือเก่าล่ะพี่น้อง เฝ้าบ่กี่เทื่อครับนอกนั้นก็ได้เกือบทุกจังหวะแล้วพี่น้อง ปลาลำน้ำเสื่อนเฮาตัวใหญ่ครับผม มื้อนี้ยาวสะดุ้งทีมาได้จะทีคักว่าซั่นว่า กาว่าให้คัดไส้ได้ว่าซั่นจัก2เส้นครึ่ง3เส้นพุ่นล่ะพี่น้อง ปลามันก็ค่อนข้างตัวใหญ่เล็กน้อยครับผม นั่นแหละครับโอ้ยพี่น้องเอ้ยแซวซะเลยครับ สุดยอดครับสุดยอด เอาทั้งคุณเป็นยังไงทั้งคุณมาบ่ ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยพุ่นล่ะครับอ้าวมาบ่มาบ่ทั้งคุณ แตกแซววะโอ้ยยังเงียบเหงาพี่น้องเอ้า โดยเฉพาะหน้าประตูระบายน้ำพี่น้อง จังเวลานี่ก็ ใกล้ประตูระบายน้ำก็บ่ค่อยถือกันได้พี่น้อง พุ่นล่ะครับก็พอได้เก็บอยู่พี่น้องได้เก็บได้เกี่ยวอยู่ครับผม ได้พอได้เก็บอยู่ครับ ไปเรื่อยๆครับผมโอ้ยจังหวะนี้เอ้าติดตาสะดุ้งกระไรครับโอ้ยคักเลยครับพุ่นล่ะครับ บ่เอาครับติดตาสะดุ้งขี่ข้านแกะพี่น้องเอ้า ไปเรื่อยๆครับผมเอาจังหวะนี้ก็พอได้ตักครับผม โอ้ยคักเลยครับแหงงกแหงใดพี่น้องเอ้ยแหง วานแหงหมานเอ้า ถ้าพี่เป็นไรทั้งพี่มากบ่ ทั้งพี่วางเป้าพี่น้องทั้งพี่วางเป้าครับ ไปเรื่อยๆครับผม เป็นไงครับตั้งรักเลยครับ เมียแห้งพี่น้องเมียแห้งครับ เอาทั้งหมดเตรียมตัวยกแล้วครับ มา แต่ว่านี่ของเราพี่น้อง มาบ่ เอ้ยได้หนึ่งยุบพี่น้อง เอาสุดยอดครับสุดยอด หนึ่งยุบว่าสันว่าเอาทั้งพี่เพียงไหนทั้งพี่ อ้าวทั้งพี่ก็ได้ครับ ได้อยู่พี่น้องได้อยู่ครับ ตัวงามสวยๆพี่น้อง แต่ว่ามาเป็นมูก็ได้เป็นมูครับผมอ้าวสุดยอดครับสุดยอด ตอนนี้ฟ้าก็เริ่มครึ้มมาเรื่อยๆพี่น้องคาดว่าอาจจะมีฝนลงเม็ดเล็กเล็กน้อยว่าซั่นนะอ้าวทั้งคุณเพียงไหนได้บ่ว่าซั่น อ้าว ทั้งคุณก็ได้คือเก่าแล้วครับนี่แหละครับสุดยอดครับ ได้อยู่ครับได้อยู่ มันก็เรื่อยพี่น้องอ้าวมาบ่ทั้งคุณมาบ่ โอ้ยคักเลยพี่น้องเอ้ยอ้าว เอาละครับตัวติดตาสะดุ้งก็ติดอยู่หันละพี่น้อง มันก็บ่ยอมออกจักเทียว่าซั่นว่า เอา นี่จังหวะพี่น้องสุดยอดครับเอา มา ทั้งพี่เป็นไหนมาวะโอ้ยพอได้เก็บครับทั้งพี่ก็พอได้เก็บครับพี่น้องทั้งคุณเป็นไหนมาวะ นะครับโอ้ยเฮงยกเฮงได้พี่น้องติดตาสะดุ้งเอเล่นะครับผม เอาทั้งคุณกับพ่อทั้งคุณพี่น้องโอ้ยคักเลยครับ หาประตูระบายน้ำกับพ่อได้ครับ พ่อได้เก็บอยู่พี่น้อง พักเติบให้กัน พักเติบ ขยับแห้งไปเลยครับหาหกหกพี่น้อง ย่านมีงู งูอาจสิกัดได้ <laughs> ยาหกติ่งชี้แห้งไปเลยครับ อ้าวมึงต่อครับวิ่งไหนทั้งพี่วิ่งไหนได้ว่าสั่นว่า อ้าวทั้งพี่อ้าวพ่อได้เก็บพี่น้องพ่อได้เก็บครับผมเอาทั้งพี่เพียงใดทั้งพี่ โอ้ยได้กรอบได้กำเลยครับแต่ว่าได้เก็บกับพี่น้อง ตอนนี้ห่างจากประตูระบายน้ำเท่าได้ป่ากะหลายอยู่ด้วยพี่น้อง แต่ว่าติดหน้าประตูระบายน้ำป่าพวกค่อยเข่าสะดุ้งกันได้ครับผม ในระยะนี้ครับพี่น้องเด้อ เพิ่มกันไปเรื่อยๆพี่น้อง นี่แหละครับบรรยากาศ สวยๆงามๆลุงโบก็หา มุมสวยๆให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันครับสนุกสนุกพี่น้อง ในการทำมาหากินผู้โดยสารบ้านเฮา แบบยกย่อพี่น้อง ตอนนี้ก็ถ่ายทำแบบยกย่อสักคนว่าซั่นว่า อ่ะทางคุณเป็นไงมาบ่ มาบ่มาบ่ อ้าวทางคุณครับได้มาได้น้อยนึงครับได้น้อยนึง ได้น้อยนึงครับผมได้น้อยนึงครับเอาไปทั้งคุณเป็นไงทั้งคุณ มาบ่มาบ่ ทั้งคุณได้บ่ครับทั้งคุณได้บ่ อ้าวทั้งคุณก็ได้อยู่ครับอ้าวได้ยุบได้ยุบพี่น้องได้ยุบครับ สุดยอดครับสุดยอดเอ้า เรื่อยๆครับทั้งคุณเป็นไงมาบ่ พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ครับ ไปเรื่อยๆครับผมเอ้าโอ้ยทั้งคุณก็ได้ติดทอดตาสะดุ้งพี่น้องเอ้า สงสัยที่เป็นตัวเก้าอ่ะติดตาสะดุ้งครับ คักเลยครับเอ้า ทั้งคุณเป็นไงเอ้าทั้งคุณก็บ่ค่อยได้ครับหน้าประตูระบายน้ำบ่ได้ครับ โอ้ยคักเลยพี่น้องเลย อ้าวสะดุ้งนี่ยกอีกแล้วครับ แตกโพเลยพี่น้องแตกโพเลยครับปลาเอ้า โอ้ยคักเลยครับ ปีนี้ก็ปลาก็ บอกค่อยหลายคือยังปีก่อนๆที่เคยมาถ่ายถ้ำพี่น้อง ของบ่าวเสือแต่ว่าปีนี้ก็ถือว่าปลาก็พอได้เห็นตัวอยู่ครับ ถือว่าตัวสวยตัวงามครับ ตัวใหญ่ก็เข้าปุ่นอยู่พี่น้อง แต่ว่าน้ำมาหลามาสวยหวดว่าสั่น เอา คักเลยพี่น้องเอ้ยเอา นี่นะครับ ตอนนี้ก็ลุงโบก็ถ่ายแบบได้หลายสรุปกันพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศได้หลายสรุปซะก่อนค่อยมาเจาะจงแต่ละสรุปว่าเป็นจังได
ปลาสนุกเขาเรื่องของใจ
อ่ะ มันกันเรื่อยๆซะก่อนพี่น้องบรรยากาศน่าสนใจครับสวยงามพี่น้อง ทางนี้เป็นไดมาบ่ อ้าวบ่ทันได้มาพี่น้อง บ่ทันได้มาครับผม อ้าวเต้นออกก็มีครับผม ยกแล้วครับยกแล้วครับ ตอนนี้เปิดอยู่2ประตูครับประตูระบายน้ำครับบางหนึ่งเปิดอยู่ประตูเดียวครับผมน้ำก็ค่อนข้างแห้งขึ้นไปเรื่อยครับผม ทั้งคุณมีไรทั้งคุณได้บ่ คุณก็ได้ครับ พ่ออยู่กับผมก็ได้ คุณเป็นไง
ไม่อยากบอก
พ่อได้เก็บครับผม เฮ้ย ยังล่ะ ทั้งพุ่นกับพ่อได้ทั้งพุ่นพี่น้องเอ้ยเอาหมานครับหมานครับทั้งพุ่นกับหมานครับ ไปกันเรื่อยๆครับผมโอ้ยสุดยอดเลยครับเอาทั้งพี่เป็นไงทั้งพี่มาบ่ อ้าวทั้งพี่ก็ได้ครับผมโอ้ยคักเลยครับผมอ้าวสุดยอดครับสุดยอดได้ปลาเลยครับ ไปเรื่อยพี่น้อง ลงเด้งลงเด้งเลยครับผมอ้าวสุดยอดครับ อ้าวสะดุ้งพุ่นเป็นไงมาบ่เอ้ยสะดุ้งพุ่นก็ได้ครับผมข้างๆกันครับ อ้าวทั้งพุ่นได้บ่ทั้งพุ่นมาบ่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  โอ้ยทั้งพุ่นก็ได้ครับโอ้ยพี่น้องเอ้ยเอา หมานแล้วล่ะครับพี่นี่พี่น้องมาเนี่ยเอาหมานแล้วครับหมานแล้ว โอ้ยคักเลยครับผมเอา ไปเรื่อยๆครับ สอนพี่น้องสอนครับ เอามา ว่าอีกต่อครับผม ได้บ่เออจังว่าบุญกัดใจคือกันละพี่น้องจังว่าไกลๆครับ อุ้ยพี่น้องเอ้ยสอนครับสอนแซวซะเลยครับป่าเอา ตอนนี้คนก็เริ่มลั่งไหลมาเรื่อยๆแล้วครับเริ่มหนาตามาเรื่อยๆแล้วพี่น้อง จากว่ามาแต่ใสแต่มาแต่ใสพี่น้องเสียงกระปุงดังโป้งเป้งโป้งเป้งอยู่ถึงโคกคนละพี่น้องเสียเอากระปุงมาใส่ป่า เอาละครับสุดยอดครับ ว่านี่มาบ่ว่าสั่นเอา แต่ว่านี่ก็มาครับทั้งพี่เพียงใดได้ตักบ่อ้าวทั้งพี่ก็ได้ตักครับผม ถือว่า หมานแล้วล่ะพี่น้อง เอาทั้งพี่เพียงใดหมานบ่ครับหมานบ่หมานบ่ มาบ่ทั้งพี่มาบ่ เอา มาบ่ครับมาบ่ ผมจังหวะนี้พี่น้องอ้าวจังหวะนี้ได้ยืนหนึ่งตัวแต่ว่าก็ตัวใหญ่พี่น้องเป็นปลาเขาสอยครับ ตัวใหญ่งามๆ แต่ว่ามาเป็นหมู่กับมาดิพี่น้องจังหวะมาเป็นตัวเดียวกันมาครับ โอเค โอ้ยสะดุ้งพุ่นเป็นไง เป็นก้อนแล้วพี่น้องมา เดี๋ยวครับสะดุ้งพุ่นแล้วครับเป็นก้อนแล้วครับ เอาได้ตักเลยครับ โอ้ยคักเลยครับผม เอา ก้อนเลยพี่น้อง เอาเหลือสะดุ้งก็เอาครับปล่อยเลยพี่น้อง เอาบุญก็เงียบแท้ทางหน้าประตูระบายน้ำคนละพี่น้อง ป่าบ่ค่อยเข้าซอกนั่นบ่สินี่ แต่ว่าก็อ่านออกมานอกๆครับ ถึกดีเด้พี่น้อง เอาละครับ ได้ว่าได้ครับผมว่า บ่ติดปานใดครับติดแน่ครับ เอาว่าพุ่นสะดุ้งพุ่นได้ครับเสือสีออกขาวๆน้อยๆครับ ได้เป็นหมู่เลยพี่น้องเอามา เอามาทั้งพี่เป็นได้หมานมาทั้งพี่ เอา ทั้งพี่หมานบ่ เอาได้หนึ่งยุบพี่น้องเอาตัวใหญ่ๆพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ปลาก็มาได้พี่น้องเด้อลำน้ำเซินปีนี้การราคาการสิอยู่3 โลร้อยแล้วครับ ผู้ใดหลายก็มีผู้ใดน้อยก็มีพี่น้อง พออยู่พอกินบางคนเขาพออยู่พอกินแล้วก็เมื่อบ้านแล้วครับผู้เขาเจ้าอยู่บ้านใกล้ อยู่บ้านไกลก็ที่เอาหลายเติบอยู่แล้วครับ <laughs> เอา ไปต่อพี่น้องต่อครับ อะไรจังว่าเป็นจังได อีแม่แล้วก็เริ่มเมียแล้วล่ะครับ แห้งยกกับแห้งได้แต่ว่าแห้งเมียมาเลย เราว่า <laughs> เดี๋ยวครับถ้าพุ่นได้ว่าอ้าวถ้าพุ่นก็ได้ครับผมมา ไปกันเรื่อยพี่น้องยิ้มย้ำยิ้มย้ำอยู่ครับผม ทางพุ่นโอ้ยเอาอีแม่เสียสีแดงวิ่งไหน อ้าวได้ตักครับผมทางพี่ก็ได้ตักด้วยกันพี่น้องโอ้ยคักเลยครับผมเอ้า เดี๋ยวนะครับ ไปกันเรื่อยๆพี่น้อง ยกวัดมือก็จะได้หลายเติบอยู่แล้วครับ กันมีแห้งยก เอา นะครับ น้ำก็มาแห้งอยู่เรื่อยๆพี่น้องเปิด2 บานแล้วครับประตูระบายน้ำ ปลาครับจักว่าไปใช้แน่ถ้าไปใช้ในเวลาพี่น้องเอ้า เบิ่งกันเรื่อยๆเบิ่งกันยาวๆแล้วพี่น้องเด้อ นั่นแหละครับ โอ้ยสะอ่อนพี่น้องปลาติดสะดุ้ง โอ้ยยาวสะดุ้งทีมาหลายเด้อแล้วว่าสั่นว่า สะดุ้งทีมันจะได้ปลาตัวน้อยมันสินักน้ำมันสิเมียก่อนแล้วว่าสั่นว่า <laughs> เอา ถ้าพี่ก็เริ่มนิ่งเริ่มเงียบเลยล่ะพี่น้องเอาทั้งพี่เป็นยังไงเตรียมตัวแล้ว เอายกเลยพี่น้อง มาไปมาไปเพิ่งจะว่านี่พี่น้อง มาบ่ โอ้ยจังหวะ ติดอยู่ตัวหนึ่งว่าสั่น <laughs> ตัวหนึ่งก็สิเอาได้แล้วว่าสั่นว่าเอ้า ลงต่อพี่น้อง พอได้ ยุบอยู่ครับ พอได้เก็บอยู่ครับผมเอา มันเป็นยังไง เอาได้บ่ได้บ่ถ้าพูดได้บ่ โอ้ยเอาสะดุ้งพุ่นกับพ่อได้เยอะครับพ่อได้เก็บอยู่พี่น้อง เอา พ่อได้เก็บอยู่พี่น้องถึงว่าพ่อได้หลายแต่ว่ากับพ่อได้ครับ ตัวติดจาสะดุ้งครับพุ่นละครับยังติดอยู่ครับมันมีเวลาแกะออกพี่น้อง มีเวลาหน่อยว่าซั่น เอา ทั้งพี่เพียงใดโอ้ยทั้งพี่ก็ยำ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 อยู่ครับพุ่นละครับอ้าวได้แล้วครับผม เอาได้ตักเลยละครับได้ตักเลยครับจังหวะนี้เอา สวยๆครับผม เอาทั้งคุณมีได้มาบ่ทั้งคุณมาบ่พอละครับยกแบบตัวเอ็นเลยแบบตัวโค้งเลยพี่น้องเอา ตัวโค้งก็ได้เก้าละพี่น้องได้พ่อได้ตักแล้วว่าซั่นว่า เอาสิเป็นได้บ่ว่าซั่นว่าเอาเบิ่งต่อครับ พ่อได้พี่น้องติดสะดุ้งขึ้นมาจักหน่อยเยอะแล้วว่าซั่นเอาทั้งพี่เป็นไงทั้งพี่ มาบ่มาบ่ ทั้งพี่กัดพ่อได้อยู่พี่น้อง โอ้ยพ่อได้เก็บอยู่ละว่าสั่นว่า เอาละครับยุ่มยำยุ่มยำเลยพี่น้องเอ้ยป่าลำน้ำเซินเอา สุดยอดครับสุดยอดทั้งพี่เป็นไงทั้งพี่ติดอยู่ต้นนึงว่าสั่น เอา แล้วแต่ว่าสิไปไสละพี่น้องป่า น้ำผ้าไปไสมันก็ไปน้ำเบิดละพี่น้อง เอาก็น้ำเปลี่ยนมันก็บ่ถือแล้วครับ มานี่ต่อครับผม ได้บ่ได้บ่ คุณเป็นไหน โอ้ยเบิ่งลักษณะแล้วเริ่มใหญ่กันแล้วพี่น้อง ยกจนตัวเอ็นหมดแล้วครับตัวโค้งหมดแล้วพี่น้องเอ้า หมดแล้วครับ พอได้ครับได้เก็บทีละตัวสองตัว เอา จังหวะนี้เป็นไงมากว่าจังหวะนี้ พอได้เก็บอยู่ครับ คุณเป็นไงล่ะคุณมาบ่ เอา หมดแล้วครับ ทั้งพี่มาบ่ทั้งพี่ เอา ได้อยู่หนึ่งตัวพี่น้อง มานี่ครับปลาก็เริ่มสิห่างเรื่อยๆแล้วครับ เอาครับ เดี๋ยวว่าได้ครับ เอาว่าได้ครับ ได้ครับ ทั้งพี่ก็เริ่มว่างเปล่าแล้วพี่น้อง ได้ไหมครับได้ไหม พอได้อยู่ครับจังหวะนี้ครับ พอได้อยู่ครับ ครับผมพอได้เก็บอยู่พี่น้อง นี่เป็นไงครับ มาบ่ อ้าวพอได้แต่ว่าบ่เอาครับตัวหนึ่งครับมันตัวน้อยบ่เอาว่าซั่นว่าเอาทั้งพี่เป็นไงทั้งพี่มาบ่ มาบ่ครับมาบ่ อ้าวได้สองตัวครับ ได้สองตัวพี่น้อง ทั้งพี่มาบ่ครับ บ่ได้ครับบ่ได้ก็บ่ได้ครับ พี่ไปไหนพอได้จับอยู่พี่น้องพอได้จับอยู่ครับเอา เดินได้บ่ อ๋อพอได้อยู่ครับพอได้อยู่ครับพอได้อยู่ครับ พอได้อยู่ครับ พี่น้องที่ไปได้อยู่ครับ โอ้ยเอา บ่ว่าแต่สะดุ้งนี่พี่น้อง สมบูรณ์ลุงคุณกับพ่อได้ตักครับโอ้ยคักเลยครับเอา มีก็ได้ตักครับ พี่น้องมักคลิปสนุกสนุกแบบนี้อย่าลืมติดตามชม ทางช่อง YouTube ช่องไทยอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ หรือว่ากระทั่งแฟนเพจ Facebook ช่องไทยอีสานเฮาคือกันละพี่น้อง ท่านมักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้กดติดตามนั่นเลยนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจครับทีมงาน ช่องไทยอีสานเฮาทุกคนละพี่น้องแต่ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งพี่น้องแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆเอามากันเบิ่งสนุกๆแบบนี้แหละครับเอาพอกันในคลิปหน้าแล้วพี่น้องเด้อเอาลุงโบขอขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามชมขอบคุณครับ